เนี่ย
และเครื่องแต่งกายที่เห็นก็จะเป็นวิถีของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวก็คือ
ทุกคนตะก่อนนี้ ว่าโอ้
หญิงนุ่งซิ่นนะคะสวยงามผู้ชายผู้ชายก็
ที่ทศเอามาเป็นนี่ก็คือที่ทศเนาะตะก่อนก็บ่ศักดิ์สิทธิ์เท่าเลย
แต่งกายแบบชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะคะสวัสดีแฟนเพจเทศบาลตำบลเสี้ยวนะคะวันนี้เรามีโครงการปั่นจักรยานนะคะ
ทีนี้ขอให้อยู่เป็นเจ้าวัดเจ้าวาอยู่ในเป็น เสือวัด นี้หรือว่า
Bike and Walk Friendly City at หาดเสี้ยวนะคะ
เพื่อรักษาวัดรักษาวาหมู่บ้านเฮาก็จีว่า
ซึ่งก็จะมี ท่านจะเห็นด้านหลังของดิฉันจะมีชุมชนนะร่วมกันแล้วก็มีจิตอาสาเพราะในการปั่นเนี่ยเราจะมีในการ
มันอำกำกือนะที่โตบยานะพ้นศักดิ์สิทธิ์นะ ต่อมาก็ เป็นสมัยลุงทศนะ
ทำความดีก็คือ รักษาความสะอาด
ลุงทศก็กับ
ให้กับ ตอนนี้เรามาแวะที่วัดหาดเสี้ยวเทศบาลในเขตเทศบาลนะ
พระครูเปียกเนี่ย มาคิดสร้าง
เราก็จะมีการมาทำความสะอาดแต่ตอนนี้ขณะนี้นะคุณลุงสายขอสังวัดซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งนะ
ที่ ประดิษฐานของอัน เจ้าปู่กือเนี่ยไว้ว่า
กำลังเล่าในความเป็นเรื่องราวที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเจ้าปู่กือเนี่ย
เอ๊ะกันเลยเนาะ มันอำกำกือนี่เขาที่อัน
ของวัดหาดเสี้ยวอยู่ว่าความเป็นมายังไงอะไรนะ
เขาจะคิดว่าเพิ่นเป็นโตอย่างเหลือจังเจ้ามาเซอร์นี่ได้
แล้วก็มีคณะ พี่ๆน้องๆบางท่านก็อายุมากกว่าฉันเยอะบางท่านก็จะเป็นรุ่นน้องนะ
ท่านที่ ทศเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮาฝันว่าเป็นลักษณะอันนี้เนอะ
ซึ่งมี การรวมพลังความสามัคคีนะก็จะมี
ที่ทศก็เลยเอาคนมาปั้น
มาลำต้อนรับคณะที่มานะ ในสถานที่ต่างๆต่อไปนะแล้วก็จะเป็นเส้นทางซึ่งจะมีใช้เส้นทางประมาณ
มาบูชาหรือว่ามา เอ็ดหันแล้วก็จีได้
สามถึงห้ากิโลเมตรซึ่งบางท่านเนี่ยใช้จักรยานเป็นชีวิตประจำวันนะคะ
อย่างใจเนี่ยเลยมีศักดิ์สิทธิ์มาอยู่เรื่อยคือผู้เผย
ลุงสายขอบเหลือประธานลุงสายขอสวัสดิ์อยู่ข้างบนไปแล้วอยู่บนฟ้าไปแล้วอยู่บนฟ้าไปแล้ว
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่เป็นมลพิษ ทั้งทางน้ำทาง ทางดินนะครับใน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 ภาคนี้ ทุกทุกทุกหมู่บ้านนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทุกๆครัวเรือนนะครับมีการตื่นตัวรวมไปถึงทางท้องถิ่น มีเป็น เป็นต้นแบบในการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็ การทำงานก็จะร่วมกันทั้งตำบลนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่หมู่บ้านใครหมู่บ้านหนึ่ง ที่ที่จะร่วมด้วยด้วยกันเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ก็พยายามทำให้เป็นการท่องเที่ยวลดคาร์บอนไดออกไซด์เนาะจุดที่หนึ่งผ่านมาแล้วก็มาจุดที่สองก็เป็น ดูแลสุขภาพได้ชมรมรักสุขภาพนะครับหาดเสี้ยวที่ลานอเนกประสงค์ดับเพลิงนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะเป็นการออกกำลังกายนะครับถ้านักท่องเที่ยวมาเช้าๆเนาะ ตอนเย็นเขานอนพักโฮมสเตย์ใช่ไหมครับเราพาเขาปั่นจักรยานท่องเที่ยวรอบอย่างเงี้ยเขาก็ได้ออกกำลังกายด้วยได้ชมวิถีด้วยนะครับวิถีไทยพวน
สามวัยปั่นท่องวิถีไทยพวนนะครับ จุดเช็คอินทั้งหมดสามจุดแล้วนะครับ ต่อไปเวลาเรารับแขกบ้านแขกเมืองที่มาดูแลมาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม เราก็จะกำหนดจุดในลักษณะนี้โดยที่ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ มาช่วยกันต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง นะครับ หรือแขกแก้วที่มาเยือน เพราะว่า ทุกครั้งที่มาเยี่ยมเยือนในเขตเทศบาลเรา ซึ่งชุมชนนี้ก็ จะเกิดการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายสินค้าได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในนามเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะครับ ขอบคุณนะครับ